สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ นะคะเฟิร์นกลับมาแล้วค่ะกับของเล่นญี่ปุ่นกินได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพุดดิ้งนั่นเอง ไม่ได้ทำของเล่นญี่ปุ่นกันตั้งนานนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ยนี่นะคะ เรามากัดเอ้ยแกะกันเลยค่ะเอาให้กัดนะคะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ โอ้ข้างในก็จะมีอยู่สามซองนะคะ ซองสีฟ้า สีเหลืองแล้วก็สีเขียวค่ะ เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใช้ผงซองสีฟ้านะคะ เขาจะเขียนเลยค่ะ เลขหนึ่งนะคะ <laughs> เราก็จะใส่ลงไปในแก้วค่ะ เทลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมมาอีกแล้วค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะห้าสิบมิลลิลิตรค่ะนี่นะคะที่วัดของเราค่ะ ที่ได้จากของที่ญี่ปุ่นกินได้เหมือนกันค่ะ ก็เทลงไปนะคะ นี่ค่ะห้าสิบนะ เทลงไปเลยค่ะ โอ้ กลายเป็นสีม่วงๆฟ้าๆ <laughs> กินก็หอมเลยนะคะ คนกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาที่แก้วนี้ค่ะ แก้วใบที่สองนะคะ ใส่ผงสีอะไรเอ่ย สี เหลืองค่ะ นี่นะคะเลขสองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ลิตรนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เทลงไปผสมกับอันนี้ค่ะ โอ้ กลายเป็นสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วมันก็ฟูขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ โอ้ กลายเป็นสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ มันผสมแม่มดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใช้ซองที่สามกันเลยนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ ตัดลงไป ตัดแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เท น้ำสิบมิลลิลิตรหรือสิบซีซีลงไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะ คนให้เข้ากัน เหมือนเป็นวุ้นๆแต่มันไม่ใช่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราทิ้งเอาไว้สักหนึ่งถึงสองถึงสามนาทีนะคะ แล้วมันก็จะเป็นพุดดิ้งค่ะ ไปรอกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มเป็นพุดดิ้งแล้วนะคะ ไม่ใช่น้ำเหลวๆแล้วเราก็ เอาอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปในอันนี้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เป็นพุดดิ้งแล้วค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นน้ำซอสราดอยู่ข้างบนนะคะ สีชมพูออกม่วงๆชมพูเข้มนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นตัวพุดดิ้งสีชมพูค่ะ เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ ตักเลยนะคะ ว้าว กลายเป็นพุดดิ้งมาแล้วค่ะ กินกันเลยค่ะ รสชาติมันเปรี้ยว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 หวานหวานนะคะ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแล้วมันก็รู้สึก ดึงดื๋ยเป็นพุดดิ้งค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเนื้อพุดดิ้งซะทีเดียวนะคะ มันมี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บซ่าซ่าซ่าของฟองอยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มันเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปนี้ของเฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Pink Fairy ที วี ของเฟิร์นกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ